สวัสดีค่ะ อยู่กับโบวี่ที่โชว์รูม Isuzu Siamcity สาขาสำโรงอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้โบวี่มากับเจ้าคันนี้เลยค่ะ Isuzu รุ่น Elegant นะคะ หลายคนมองว่าทำไม Elegant ของเราหน้าตา และล้อคล้ายกับรุ่น Phantom นะคะ คันนี้เป็นอีกหนึ่งแนวทางหนึ่งนะคะ ในการแต่งรถของลูกค้า Isuzu Mu X ของเราค่ะ คันนี้นะ หล่อๆแบบนี้นะคะ มีใส่สเกิร์ตรอบคันนะ ในส่วนของตัวสเกิร์ตนะคะ จะเป็นสเกิร์ตของคาโต้นะคะ รุ่น Employer นะคะ หน้าใหญ่ดุมากเลยค่ะ มีสีดำนะคะ ตัดให้ดูดุนะคะ แล้วก็เส้นสายคมมากขึ้นกว่าเดิมค่ะ ในส่วนของตัวล้อนะคะสำหรับลูกค้าคันนี้นะ request มาว่าอยากได้ล้อตัว Phantom Collection นะคะโบวี่จัดให้เลยค่ะ ล้อ Phantom Collection นะคะ ใส่กับตัวรุ่น Elegant นะคะ คันนี้มองผ่านๆนะเหมือนรุ่นตัวท็อปเลยค่ะ เราไม่ต้องซื้อในส่วนของตัวท็อปนะ เราซื้อแค่รุ่น Elegant นะคะ แต่ออปชันนะคะ เพียงพอเปลี่ยนแค่ล้อก็หล่อได้เหมือนกันนะคะสำหรับคันนี้ วันนี้นะสำหรับเจ้าของรถคันนี้นะคะ ตรงกับวันเกิดพอดี กระซิบบอกเลยว่าวันนี้เรามีเซอร์ไพรส์ใหญ่ให้กับลูกค้าของเราแน่นอนค่ะ เดี๋ยวตามโบวี่ไปดูในโชว์รูมได้เลยค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยววันนี้วันเกิดลูกค้านะ เรามีเซอร์ไพรส์เล็ก ๆ ให้ลูกค้านะ ไม่รู้ว่าเล็กหรือใหญ่สำหรับลูกค้านะ แต่เรามอบสิ่งดีๆ ให้กับลูกค้าคนพิเศษของเราเสมอค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวตามมาเลย สุขสันต์วันเกิดค่ะนี่ค่ะ ขอให้มีความสุขนะคะ ขอให้รถคันนี้ ถูกสามตัวตรง แล้วก็จะได้กลับมาซื้อรถกับโบอีกนะคะ ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ นี่นะคะคือคุณเจตนานะคะ สวัสดีค่ะ คุณเจตนาสวัสดีค่ะพี่โบขออนุญาตสอบถามความพึงพอใจหน่อยว่า
สวัสดีครับ
อ่า วันเนี้ยเรามาออกรถรุ่น Isuzu Mu X Elegant เนาะแต่ว่าแต่งเต็มแต่งหล่อเหมือนตัวท็อปเลย
ครับ
อันนี้เราเจอกันได้ยังไงคะพี่
ก็จริงๆแล้วผ่านไปที่อิมพีเรียลเนาะ
อ่า
ก็ไปเห็นโชว์รูมนู้น
โชว์รูมของเรามีตัวตนเนาะอยู่ในห้าง
แต่ นะ
Imperial สำโรงถึงจะเป็นโชว์รูมเล็กนะ
สองรอบ
แต่ว่าก็เรามีบริการลูกค้านะคะ ทั่วกรุงเทพปริมณฑลนะคะ ทั้งสิบสาขา คือเราสามารถไปได้ทุกที่เนาะแต่ว่าเราเป็นโชว์รูมจะตั้งอยู่ในห้าง Imperial World สำโรงนะคะค่ะก็คือพี่เจตนา walk ไปที่โชว์ รูมเนาะ
ครับ ก็จริงๆแล้ว
เราไปสองรอบ
แวะไปสองรอบเนาะ
อ่ะ
ตอนแรกไม่ได้ตั้งใจที่จะ ไป เอาเลยอะไรประมาณนี้ก็
ค่ะ
ไปแล้วรู้สึกว่าโปรที่จัดให้เนี่ยมันมันถูกใจนะครับผมก็เลยตัดสินใจจองนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ ไม่คิดว่าจะมีของแถมแบบเซอร์ไพรส์เยอะแยะมากมายนะครับ รวมไปถึงวันนี้ก็ เซอร์ไพรส์เกี่ยวกับวันเกิดได้ด้วยนี่สุดยอดมากเป็นเป็นอะไรที่เซลล์ค่อนข้างที่จะใส่ใจลูกค้าพอสมควรนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ก็นี่เป็นเป็นสิ่งที่น่าชื่นชมสำหรับ Isuzu นี่ผมเป็นคนที่ชอบมาตั้งนานแล้ว นะครับ ก็จริงๆแล้วตัดใจไม่ได้สำหรับ Isuzu เนาะ ก็ต้องต้องมาเอาอีกคันหนึ่งนะครับอันนี้ก็ แฟนเขาก็เห็นด้วยนะครับ ถามว่าจัดเต็มเพราะอะไรนะครับ ก็ผมเป็นคนที่อยากได้อะไรที่มันกลางๆแต่ว่า ก็ชอบอะไรที่มันสุดๆอะไรประมาณนี้ก็เลยเอา คอลเลกชันใหม่นะครับ Isuzu Phantom นะครับ มา mix กัน โดยใช้ล้อแม็กของตัวท็อปเลยนะครับ มา mix กับ Elegant
เราจะได้ไปคุยได้ว่าเราซื้อตัวท็อปมานะ เพราะหน้าตาเหมือนตัวท็อปเลยไม่มีใครรู้หรอกว่าเราซื้อ Elegant เนาะ
ก็ถ้าใครสนใจก็เชิญติดต่อเชลโบได้นะครับ
ได้ค่ะ
อันนี้เป็นสิ่งที่สุดยอดครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับ
พี่เป็นแฟนตัวยงในเพจหนูด้วยนะมีเปิดเพจใหม่แล้วเนาะเห็นตอนแรกบอกว่ามี ดูหนูอยู่ใน TikTok ด้วยใช่ไหมคะเดี๋ยวฝากติดตามช่อง YouTube ของหนูอีกทีนึงด้วยนะเดี๋ยวหนูจะได้เอาคลิปลงให้นะคะ
ได้
ค่ะสำหรับวันนี้ก็ถ้าใครสนใจโปรโมชั่นดีๆนะคะอันนี้เสียงจากปากลูกค้าเองนะว่าโปรโมชั่นดีได้ของแถมเพียบใส่ใจดูแลการบริการดีเยี่ยมค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะทักสอบถามรายละเอียดที่โบวี่ได้นะคะ ศูนย์ แปด ห้า สี่ แปด หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง นะคะโบวี่ยินดีให้คำแนะนำนะใครอยากรู้รายละเอียดรถรุ่นไหนนะคะแค่คุณทักมานะเรายินดีให้บริการทุกเคสนะคะสู้ทุกคันดันทุกเคสไฟแนนซ์ผ่านง่ายอนุมัติง่ายไม่ยุ่งยากค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
ครับ ครับ